ครับเลย
ก็ได้เวลาพอสมควร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจให้ผม ตลอดมาแล้วก็สนับสนุนผมและพรรค ที่ผม ปั้นมากับมือ แล้วก็พยายามทำงาน เต็มที่ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกกำลังใจแต่ว่าผมไม่เคยเสียกำลังใจ นะครับ ขอบคุณแต่จะบอกว่าขอบคุณจริงๆแต่ไม่เคยเสียกำลังใจ เพราะว่า สำหรับผมเนี่ย กำลังใจทั้งหมดก็คือ สิ่งที่เราตั้งใจทำ ไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาชม ไม่ได้ทำให้คนมาด่าทำเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องทำให้บ้านเมือง นะครับ ผมเริ่มต้นทำพรรคนี้ มาเนี่ย ตั้งแต่ไม่คิดว่าจะมีสสด้วยซ้ำแต่คิดว่าอยากทำพรรคแบบที่เคยคิดจะทำไม่มีสสก็ไม่เป็นไรขอให้ได้มีพรรคแบบที่คิดจะทำ
อืม
แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้ทำ นะครับเพราะวันที่ทำตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าลุงตู่จะมาอยู่ด้วย ท่านก็มาเองทีหลังก็ไม่เป็นไร นะครับผมก็ ต่อสู้ทุกอย่างมา เพื่อประชาชนตลอด2 ปีที่ผ่านมา จาก ปัญหาที่ไม่เคยมีใครบอกทำได้ผมก็ทำให้ดูว่าผมไม่มีทางขึ้นค่าไฟ และลดลงมาตลอด นอกจากรายได้จะลด รายได้ของกฟผ.จะลดเพราะค่าไฟลดยังทำให้หนี้ลดตามไปด้วย
เออ
ตอนผมเข้ามาที่กฟผ.มี 99,000 ล้าน ค่าไฟ 4.70 บาท ตอนนี้ค่าไฟ 3.94 บาท หนี้เหลือ 52,000 ไหนบอกว่าไม่ขึ้นค่าไฟแล้วไม่มีเงินจ่ายหนี้ เพราะเขาไปแอบเงินไว้เยอะ
อืม
ผมก็ไปตามล่าออกมาให้หมด แล้วก็เอามาบริหารจัดการ เสียดาย รอบหน้าตั้งใจว่าจะให้ลงมา3.90 บาทหรือต่ำกว่า 3.90 บาท ได้ แต่ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่จะทำ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่เคยมีนะครับ เพราะว่า2 ปี นอกจากไม่ขึ้นค่าไฟแล้วยังลดอีก
ใช่
ค่าแก๊สอยู่ที่เท่าเดิม ไม่เคยขึ้นไปดูได้ไม่เคยมี แต่ผมทำให้ดูแล้วว่าผมและรวมไทยสร้างชาติทำได้ ลงมา 44,000 แล้วเหรออ๋อ 52,000 มันของไปงวดที่แล้วมีตัวเลขล่าสุดรายงานว่าหนี้เหลือ 44,000 ก็เท่ากับลดลงมาให้ 55,000 ล้านใน2 ปี นะครับ แล้วก็ค่าไฟประชาชนตัวเลขเขาที่แล้วก็ประหยัดจ่ายค่าไฟน้อยลง 270,000 ล้าน ที่ทำได้เนี่ย ไม่ใช่พิเศษวิโสอะไรกว่าคนอื่นหรอก เพียงแค่ ตั้งใจทำให้จริงเท่านั้นเอง ทำให้จริง ศึกษาให้จริงแล้วก็อย่าโดนหลอก นะครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ผมตั้งใจว่า อำนาจทางการเมือง ถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้ใช้เพื่อตัวเอง เราช่วยบ้านเมืองได้ช่วยประชาชนได้ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเดินแนวนี้ ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ แต่ถ้าใครคิดเรื่องอื่นอยู่ไปได้ก็สบายสบาย อยากไปก็เชิญไป แต่เราก็ยังอยู่ และเราก็จะทำ พรรครวมไทยสร้างชาติอย่างที่ผมทำ ถึงจะเหลือผมคนเดียวก็ทำ ผมตั้งใจว่า รอบหน้า ไม่เหลือคนเดียวนะครับมามากกว่าเดิม โดยเฉพาะในกรุงเทพ ผมมั่นใจ คราวที่แล้วขนาดเราก็ไม่ได้มีกระแส ปรากฏว่า50 เขตในกรุงเทพเรามาที่2 12 เขตต่อท้ายเลย นะครับ เรามาที่2 12 เขตเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร มารอบนี้เมื่อกี้เล่าให้บางคนฟังไปแล้ว ตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีเมื่อกันยาปี 66 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือผมไปไหนก็มีคนมาทัก มีคนมาให้กำลังใจมาขอบคุณ ก็แปลกนะมาขอบคุณนักการเมือง นะครับหลังๆผมก็ถามว่าขอบคุณผมเรื่องอะไรครับขอบคุณที่ช่วยดูแลเรื่องพลังงาน อันที่สองก็คือ แรกๆคนที่จะมาพูดมาคุยกับผมมาขอบคุณมาอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนระดับล่าง หาเช้ากินค่ำ ก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นคนชั้นกลาง แล้วก็ทุกวันนี้ ทุกระดับครับ เรื่องที่สามที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือช่วงแรกๆมีแต่คนที่อายุมากสูงอายุ ตอนนี้ก็ ที่เจอทักทายผมมาขอบคุณมาพูดคุยก็ อายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็อะไรอ่ะเพิ่มจำนวนจากที่กลุ่มนี้ไม่เคยมาก็มีก็กลุ่มนี้มา ทักทายมาอะไรตลอดเวลา นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีผมก็เลยมั่นใจว่า ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ ไปสร้างภาพ ไปคุยโวโอ้อวดแต่จากการทำงาน ประชาชนเห็นเองนะครับว่าสิ่งที่เราทำให้บ้านเมืองทำให้ประชาชน นะครับผมก็มั่นใจว่า แนวทางที่ผมทำพรรคนี้มา ก็จะฝากไว้ให้ประชาชนถ้าต้องการพรรคการเมืองแบบนี้ก็รวมไทยสร้างชาติคราวหน้าครับ ขอบคุณ ทุกท่าน ใน น้ำใจแล้วก็กำลังใจที่ให้ผมมาครับก็ไม่ต้องห่วงครับ เหมือนที่ร้องเพลงศรัทธาเมื่อกี้ครับไม่มีท้อเดินหน้าอย่างเดียวครับ